เผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้กว้างไกลออกไปอย่างไร้ขอบเขต ทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับวันนี้ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม